สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ CyberPos อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มราคาสินค้านะครับในขณะที่ลูกค้ากำลังสั่งออเดอร์นะครับอย่างเช่นในราคาสินค้าออเดอร์เดิมนะครับก็คือสินค้าตัวนี้มีราคาที่ห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าเราอยากจะเพิ่มให้เป็นห้าสิบห้าบาทนะครับจะทำยังไงนะครับผม มาเข้ามาเลยนะครับอ่าผมเลือกเป็นโต๊ะหนึ่งก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเมนูเข้าไปก่อนสามชิ้นนะครับเอสเปรสโซ่ห้าสิบคาเฟ่ลาเต้หกสิบห้าเอสเปรสโซ่ริสเตโต้ห้าสิบนะครับก็ผมอยากจะเปลี่ยนราคาสินค้าของเอสเปรสโซ่จากห้าสิบเป็นห้าสิบห้านะครับจะทำยังไงก็คือกดไปที่เลือกนะครับเลือกไปที่เอสเปรสโซ่หนึ่งครั้งนะครับจากนั้นมาเลือกที่ฟังก์ชันออเดอร์อื่นๆแล้วก็ไปที่เปลี่ยนราคานะครับใส่ไปเลยนะครับเป็นห้าสิบห้าโอเคเปลี่ยนราคานะครับปั๊บนี่นะครับก็ราคาก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับจากห้าสิบเป็นห้าสิบห้านะครับผมก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ ซับซ้อนเลยนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับโอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มราคาสินค้านะครับในขณะที่ลูกค้ากำลังสั่งออเดอร์นะครับผมก็ถ้ามีข้อสงสัยอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ